กระเป๋าลายเสือรูปทรงน้องแมว สวัสดีค่ะ วันนี้บลูก็จะมาแนะนำของน่ารักกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งกระเป๋าตัวนี้นะคะ ก็จะมีรูปทรงแมว แล้วก็เป็นลายเสือค่ะทุกคน น่ารักมากดูความหนวดแมวตรงนี้ก็คือเป็นเหล็กนะทุกคน สวยมากนะคะซิปเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยเป็นกลมๆเนาะนี่ก็คือด้านหลังนะคะพัสดุเขาก็โอเคเลยนะ ส่วนสายนะคะก็จะเป็นสายยาวแบบนี้เป็นสายเล็กๆเนาะก็ทนทานนะทุกคน แล้วก็มีที่หิ้วด้วยนะคะ สามารถแบบใช้แบบยาวก็ได้ แล้วก็ใช้แบบสั้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวบลูจะเปิดให้ดูนะคะว่าข้างในเป็นยังไงเนาะ ข้างในกระเป๋าก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน บรรจุของได้โอเคเลยนะ เยอะเลยนะ นี่เราเอามือใส่ให้ดูเลยนะคะ เนี่ย ถ้าเราเอาใส่เครื่องสำอางอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็สายนี่ก็คือแบบว่าปรับระดับได้ก็คือมัดนะคะ ทุกคน มัดได้เลยนะ เราอยากได้สั้นได้ยาวนะคะ หรือไม่อยากใช้ก็คือแกะออกได้ง่ายดายค่ะทุกคน ก็ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวบลูจะแปะพิกัดเอาไว้ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะคะ